สวัสดีครับ สวัสดี พี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกทุกท่าน ดูความ ยากของหน้างานครับ เมื่อวานน้ำท่อระบายแตก ได้ยกบ่อพักขึ้นใหม่หมดครับ มาวันนี้ ฝนตก ก็มีแต่โคลนตัวเองนะนี่โยนขึ้นมา เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย ที่แรกสามครับจะเอาสี่พอสี่แตกเลย นี่ครับ ท่อก็วางติดฝั่งนี้ มาจากทางนู้นก็วางติดฝั่งนู้นแล้วมันมีขวางมาครับ มันจะขวางมาเชื่อมกัน นั่นแหละตัวนั้นแหละแตก งานเข้าเลย ลดบางครับแต่ลดไม่เยอะ เราต้องเติมนะครับ ไปก่อน ตอนเย็นจะเติม อาจจะระบีไปแล้ว ฉีดน้ำมันใส่เป็นยังไงบ้าง ฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ ก็ดูเหมือนมันจะสะอาดสะอาดขึ้นนะ ฝนตกใช่ นี่เดี๋ยววันนี้เอาแปรงสีฟันมาอยู่ แล้วก็แฟบ เดี๋ยวฉีดน้ำมันใส่ครับเดี๋ยวแปรงสีฟันถูๆฉีดน้ำมันล้าง ก็จะเอาน้ำแฟบล้างอีกทีหนึ่งครับทีนี้ น่าจะไม่เหลือ นี่ครับจะเอาให้สะอาดหมดเลยนี่ทำสลัก นี่มันมันรั่วไม่รู้มันรั่วตรงไหนครับนี่ตรงแพนี่รั่วลงไปนี่ พยายามหาอยู่ว่า ตัวนี้หรือเปล่านี่ มันไม่มีเครื่องมือครับ จะขันเข้าอีกหน่อยก็ไม่ได้เนี่ยน้ำมันไฮดรอลิก กองอยู่ ตัวนี้นี่เปลี่ยนเองแห้งกิ๊ก ตัวแบบนี้แต่อยู่ข้างฝั่งทางนู้น เปลี่ยนโอลิงแห้งเลยครับ นี่เรืออยู่ที่แพทีนี้ แพก็ข้างนอกนี่แหละนี่ สายที่เปลี่ยนใหม่นี่แหละ ไขไม่แน่น แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรจะขันเลย นะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็อัปเดตหน้างานให้ดูยามเช้า อยากจะเช็ครถก็ จะเดินลงไปข้างล่างนู่นนะครับเพราะว่า มันเอาน้ำข้ามคลองมายากก็จะเอารถไปหาน้ำครับ น้ำ ใส่ถังมา สองถัง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ